ผมครูอิดจากช่องดูดี วันนี้มีทริคในการใช้กล้อง Canon EOS R8 มาฝากครับ ปัญหาหลักสำหรับมือใหม่นะครับที่หัดถ่ายวีดีโอด้วยกล้องแล้วมันก็หลุดโฟกัสแบบนี้ต้องถ่ายด้วยตัวเองคนเดียวแบบนี้ก็ต้องคอยเช็คตลอด
ยิ่ง
เพราะกังวลเรื่องโฟกัสไม่เข้า มือใหม่อยากใช้กล้องถ่ายให้โฟกัสเข้าทุกช็อตลองใช้ Canon EOS R8 หลังจากเราจัดเฟรมตำแหน่งของภาพให้ได้สัดส่วนพอดีแล้วเลือกโหมด
เลือก
Auto Focus Detect Only เวลาที่ถ่ายเนี่ยจะได้ไม่หลุดโฟกัสแน่ๆครับแม้จะหลุดออกจากเฟรมไปพอกลับมาเนี่ยก็ยังจับโฟกัสได้คมชัด นอกจากการโฟกัสตัวเราเองแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ก็สามารถโฟกัสได้ไม่หลุดครับ หรือว่าเราจะถ่ายสัตว์ก็มีตัวช่วยโหมด
ใน
Auto AF Tracking ต่อให้ตัวแบบที่ถ่ายอยู่นะครับ ขยับเยอะแค่ไหนก็ชัดทุก move แถมยังโฟกัสไม่มีหลุด Canon EOS R8 รุ่นนี้กล้อง
เป็น
Full Frame ที่ตัวเล็กมาก น้ำหนักเบา ถือทั้งวันยังไม่เมื่อยเลยนะ ราคาเริ่มต้นสบายๆ แถมยังสามารถถ่ายไฟล์ Log 3 แล้วนำมา grading สีเพื่อให้ได้ mood อย่างที่เราต้องการ ไม่เชื่อลองแล้วจะหลงรักเลย ให้ทุกวิดีโอ so good พร้อม move ไปกับ EOS R8.